วันนี้นะคะเป็นงานรับรางวัลของทางบริษัท Merz ค่ะ ก็เรารับถึง สาม รางวัล คือวันนี้ธีมผ้าไทย คือแปลกจากทุกครั้งที่เราเคยไปสุดๆ แต่เขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากนะคะ เพราะว่าครบรอบ สิบ ปีของบริษัท Merz เขาก็เลยทำการร่อนจดหมาย อารมณ์ย้อนยุคนิดหนึ่ง
และใครที่ดื้อโบแบบฉีดโบแล้วเรารู้สึกว่าไม่ไหวต่อไปฉีดแล้วไม่ลงต้องมาลองตัวนี้ เพราะว่าความดื้อเขาเป็นศูนย์นะคะ
นี่ค่ะ ของเราเป็นอะไรคะคุณหมอ
เป็นเครื่องยกกระชับตัวแม่สุดยอดแห่งเครื่องยกกระชับ เพราะว่ามันเป็น gold standard แห่งการยกกระชับนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าผิวเหี่ยวผิวหย่อนผิวยานอยากหน้าเด้งหน้าเด็กก็ลองมาฉีด Reset Young กันนะคะ
อ่า ฉีดปุ๊บ reset ปั๊บ
ปีแรกถ้วยรางวัลก็มาแล้วนะคะ
บอกเลยว่า
เออ
GangnamClinic ครับ ดีด้วยนะครับ